เมื่อเราพบเจอกับความทุกข์เนี่ย เราเคยมาสังเกตใจไหมว่า ใจเรามันเป็นอย่างไร เวลาร่างกายมันเจ็บป่วย มันได้รับทุกขเวทนาทางกาย ความเจ็บ ความปวด เราเคยมาดูใจตัวเองไหมว่ามันรู้สึกอย่างไร มันกวัดแกว่ง มันดิ้นรน มันมีสภาพที่บีบคั้นอย่างไร เราเคยสังเกตใจตัวเองไหม เนี่ยเมื่อพบเจอกับความทุกข์ เมื่อมีคนทำให้เราโกรธมาด่าเรา มาทำไม่ดีกับเรา เราเคยสังเกตใจตัวเองไหมว่ามันทุกข์อย่างไร มันร้อน มันรุ่มร้อน มันประทุษร้ายอย่างไรต่อจิตใจของเรา เราเคยสังเกตตัวเองไหม เวลามันเครียด มันมีความวิตกกังวล เคยมีสติมาดูใจตัวเองไหมว่า มันเป็นอย่างไร มันกวัดแกว่ง มันดิ้นรน มันฟุ้งซ่าน มันพยายามตะเกียกตะกาย หาทางออกให้กับชีวิต เนี่ยเคยสังเกตไหมว่ามันมีความทุกข์อย่างไร อันนี้มันเป็นของจริงที่แสดงให้เราเห็นอยู่ เมื่อเราพบเจอกับความทุกข์เนี่ย เราลองมาสังเกตสภาพจิตใจของเรา เมื่อต้องพบเจอกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่ไม่สมความปรารถนา ต้องพบเจอกับคนที่เราไม่อยากจะเจอ แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ต้องเจอ ต้องทำงานด้วยกัน อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน มันมีสภาพจิตใจเป็นอย่างไร มันกวัดแกว่ง มันฟุ้งซ่าน มันเป็นทุกข์ มันพยายามดิ้นรนหาทางออกจากทุกข์ เนี่ยมันเป็นอย่างไร เนี่ยชีวิตของเราเมื่อเกิดมา การเกิดมันจึงเป็นทุกข์ เพราะว่ามันต้องเจอกับปัญหาอุปสรรค ต้องเจอกับสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ ต้องพบเจอกับสิ่งที่ตนไม่ปรารถนา เนี่ยคือความทุกข์ มันมีสภาพที่บีบคั้นทั้งทางร่างกายกับจิตใจ แล้วทุกวันนี้ก็สภาพที่คอยบีบคั้นร่างกายจิตใจของเราให้เป็นทุกข์มากขึ้น ก็มีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน สภาพอากาศ อากาศที่แย่ลงไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพ พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะทางอากาศเยอะแยะมากมาย กรรมของเรา การกระทำของเราเนี่ย ยัง คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว สร้างเหตุแห่งทุกข์ให้กับตนเอง จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน จิตใจที่มีแต่ความเครียดความวิตกกังวล กวัดแกว่งฟุ้งซ่าน สงบไม่ได้ มีแต่ความรุ่มร้อน คอยแผดเผา ภายในใจ แล้วก็แผดเผาร่างกายให้ได้รับผลเสียไปด้วย การเกิดมามันจึงพบเจอกับความทุกข์แบบนี้ มันต้องพบเจอกับความทุกข์อย่างนี้ อันนี้มันก็คือความจริง มันมีน้อยคนนักที่ว่าเกิดมาแล้ว ไม่เจ็บป่วย ไม่ค่อยเจ็บป่วยนานๆเจ็บป่วยที เจ็บป่วยก็ไม่ได้หนักอะไรมาก เกิดมาแล้วก็อยากได้อะไรก็ได้สมความปรารถนา เกิดมาสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันมีน้อยหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้ ชีวิตของเราเนี่ย เมื่อเกิดมา ทุกข์ มันก็แสดง ให้เราประจักษ์อยู่ ตาเห็นรูป เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ ก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ทำให้เราทำให้ใจจิตใจเกิดความขุ่นขุ่นมัว เกิดไม่พอใจ เกิดความโกรธ เกิดความปฏิเสธผลักดัน หูได้ยินเสียงที่ไม่ดี เสียงด่า เสียงนินทา ก็ทำให้จิตใจเรามีความทุกข์ จมูกได้กลิ่นที่ไม่ดีตลอด กลิ่นเน่าเหม็นตลอด ก็ทำให้เกิดความทุกข์อีก ลิ้นได้รับอาหาร ได้รับรสชาติอาหารที่มันไม่ดี กินแต่อาหารที่ไม่ถูกปากไม่อร่อย ก็ทำให้เกิดความทุกข์ กายได้รับสัมผัสที่ ไม่ดีก็เกิดความทุกข์ เย็นเกินไปก็ทุกข์ กายเนี่ยร่างกายได้รับสัมผัสเย็นเกินไปก็ทุกข์ หนาวเกินเนี่ยทุกข์ ร้อนเกินก็ทุกข์ เนี่ยมันมีความทุกข์อยู่ ใจก็เหมือนกัน เกิดความรู้สึกนึกคิดในทางที่เป็นอกุศล ในทางฟุ้งซ่านรำคาญใจ ในทางพยาบาท เนี่ยก็เป็นความทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์เนี่ยมันจึงมีสภาพที่ คอยบีบคั้นร่างกายกับจิตใจ แล้วทุกวันนี้คนเราก็มีความทุกข์มากขึ้น โดยเฉพาะ ทุกข์ทางใจ ทุกข์จากความเครียดความวิตกกังวล เพราะว่ามันมี หลายปัจจัยที่ทำให้เราเป็นทุกข์ มีสิ่งไหนก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น ไม่มีก็ทุกข์ แต่ในโลกเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย มีก็ทุกข์ ไม่มีก็ต้องทุกข์ มีก็ต้องรักษา อย่างเช่นมีเงินทองก็ต้องรักษาทรัพย์สมบัติ ต้องทำให้พอกพูนเจริญขึ้น ไม่มีก็ทุกข์อีก คนไม่มีเงินทองเจ็บป่วยทำยังไง หิวข้าวทำยังไง คนในบ้านหิวข้าวทำอย่างไร ไม่มีเงินทอง ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มี ผ้านุ่งผ้าห่ม ไม่มีเงินซื้อยารักษาโรค ก็เป็นทุกข์ มีก็ทุกข์ ไม่มีก็ทุกข์ ถ้าเราได้ศึกษาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเห็นสภาพที่มันเป็นทุกข์ มันปรากฏให้เราเห็นอยู่ มันแสดงสัจจะให้เราเห็นอยู่เป็นปัจจุบันขณะเนี่ย เราก็สามารถที่จะกำหนดรู้ เนี่ยให้เห็นความจริงว่าเนี่ยเกิดมามันต้องเป็นอย่างเนี้ย มันต้องทุกข์อย่างนี้ มันต้องทุกข์จาก ความเจ็บป่วย ทุกข์จากความแก่ ทุกข์จากความพลัดพราก ทุกข์จาก กรรมของตน ที่คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ก็มีวิบากที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ทุกข์จากการที่ ไม่มีสติไม่มีปัญญา ทุกข์เพราะโดนกิเลสชักจูงไป ให้ทำกรรมที่ไม่ดี แล้วผลก็สุดท้ายก็เป็นอย่างไร ติดคุกติดตาราง พาไปสู่ความหมดเนื้อหมดตัวความวิบัติ ในชีวิตของเรา เนี่ยมันมันต้องพบเจอกับความทุกข์อย่างเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่มีสติปัญญา เราก็จะยิ่งสร้างเหตุแห่งทุกข์ขึ้นไป ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้มาชี้ทาง ให้เห็นความจริง เราก็จะเจริญแต่สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ เหตุ เหตุปัจจัยที่ก่อเกิดทุกข์ เราจะไม่ได้ละเหตุปัจจัยที่ทำให้ก่อเกิดทุกข์ เราก็จะไม่รู้จักมรรควิธี คือวิธีการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตหนทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ เราก็จะไม่รู้จักตรงนั้น แล้วเราก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาทำให้ความทุกข์สิ้นไปคลายลงไปได้ ก็จะมีแต่เพิ่มทุกข์ให้ตัวเอง ฉะนั้นชีวิตของคนเรา เนี่ยเมื่อมีความทุกข์เนี่ย มันแสดงให้เห็นอยู่ เราก็ กลับมากำหนดรู้ความจริง เนี่ยมันคือสัจจะ ตอนนี้กำลังเจ็บป่วย กำลังไม่สบายมันเป็นทุกข์อย่างนี้ แล้วก็มาดูสภาพจิตใจของเรา จิตใจมันกวัดแกว่งมันดิ้นรน มันกระสับกระส่าย เราก็ จะต้องมาปรับสมดุล ปรับสมดุลการใช้ชีวิตของเรา ให้มันมีความ เป็นธรรมทั้งต่อร่างกายกับจิตใจ คือต้องมีสติตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ทั้งทางกายทางใจ การที่ทำกรรมฐาน การที่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ก็จะต้องมีสติเป็นฐาน คอยตรวจสอบร่างกายกับ จิตใจของเรา อย่างเรานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ย มันก็จะต้องมีสติ กำหนดรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทั้งร่างกายกับจิตใจ คือกำหนดอิริยาบถในท่านั่ง นั่งหลังตรงหรือไม่ นั่งเกร็งมือเกร็งเท้า หน้าคิ้วขมวดหรือไม่หน้าเกร็งหรือไม่เม้มริมฝีปากหรือไม่มันก็จะต้องมาคอยดูตรวจสอบบางทีจิตมันมันจะไปยึดไปเกร็ง มันจะ ไปทำด้วยความอยาก มันจะมีตัณหาคอยบงการอยู่บางทีมันอยากให้สงบมันก็จะไปเพ่ง เพ่งแล้วเกิดมือเกร็งขาเกร็งน่องเกร็งอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีสติตรวจสอบแล้วก็ผ่อนคลายอยู่ตลอดเวลา ทำให้มันเป็นปกติ คอยตรวจสอบนั่งหลังไม่ตรงหลังงอก็ยืดหลังขึ้นมีสติรู้ตัวก็ยืดขึ้น นั่งอยู่คิ้วกำลังขมวดก็ ผ่อนคลายรู้ตัวก็ผ่อนคลาย เผลอไปก็ไม่เป็นไรพอรู้ตัวอีกก็กลับมาผ่อนคลาย คือมีสติตรวจสอบร่างกายจิตใจก็เหมือนกัน จิตใจมันมีความสงบหรือไม่สงบ ก็มีความรู้ตัว ไม่สงบฟุ้งซ่านก็รู้ตัว มีสติรู้ตัว การการที่มันไม่สงบ มันฟุ้งซ่าน มันก็ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติของเรามันแย่หรือว่า มันไม่เกิดผลดีอะไร ไอ้สิ่งที่จะชี้วัดได้ว่าการปฏิบัติของเราเนี่ย มันมีการพัฒนามันเกิดผลดีก็คือเมื่อไม่สงบ เมื่อฟุ้งซ่าน ใจของเราเป็นอย่างไร ใจของเราสามารถ สามารถวางอุเบกขาได้ไหม สามารถ ปล่อยวางได้ไหมเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ย พอไม่สงบก็จะ พยายามบีบบังคับให้สงบหรือไม่ก็เกิดความขุ่นเคืองเกิดความท้อแท้เกิดจิตใจ ที่ไม่ค่อยปกติอะพอไม่สงบเนี่ย พอนั่งแล้วไม่สงบก็จะจิตใจก็จะร้อนรนเพราะว่ามันไม่เป็น ดั่งใจตนมันไม่เป็นไปตามปรารถนาแต่ถ้าเกิดเราวางใจถูกทำใจได้ รู้ตัวก็ปล่อยวางได้ นั่นต่างหากก็คือ สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่ใช่ว่า สงบก็โหดีใจ วันนี้จิตเป็นสมาธิดีใจมาก เพลิดเพลิน วันต่อมาทำแล้วไม่เป็นสมาธิก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านท้อแท้ ไม่ได้ดั่งใจตน อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ สงบก็มีความรู้ตัว ก็ไม่ยินดี ไม่สงบฟุ้งซ่านก็มีความรู้ตัว การปฏิบัติจริงๆมันต้อง ถ่ายถอนจากความยินดียินร้ายได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจอสิ่งที่น่าพอใจ หรือเจอสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ก็สามารถทำใจให้เป็นปกติ วางใจให้มีอารมณ์เป็นกลางๆได้ การที่ เราทุกท่าน มาปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าท่านปฏิบัติแบบสมถกรรมฐานก็คือ ทำให้จิตสงบจากอารมณ์ ให้อยู่ในอารมณ์เดียวก็คืออยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ แน่นิ่งเป็นอารมณ์เดียว แต่ถ้าท่าน จะมาเจริญเป็นวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน สามารถรับได้ทุกอารมณ์ แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่า เราต้องกำหนดรู้ให้ทันต่อปัจจุบัน ที่เกิดขึ้น คิดก็ให้รู้ว่าคิด ฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน ที่มันเกิดขึ้นกับปัจจุบัน สงบก็ให้รู้ว่าสงบ แล้วก็สามารถ อุเบกขาทำ มีอุเบกขาทำได้ ทำใจให้เป็นปกติ เป็นกลางตั้งมั่นไม่หวั่นไหวได้ แม้เจอกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาก็ไม่หวั่นไหวได้ นี่ถึงจะเป็นการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน มันก็จะเห็น สัจธรรมความเป็นจริง ในร่างกายของตน เพราะแต่ละวันสภาวะของร่างกายกับจิตใจก็ไม่เหมือนกัน บางวันนั่งสมาธิเราก็สงบ สบายกายสบายใจ บางวันนั่งเราก็ไม่สงบ ไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะเหตุปัจจัยที่ต่างกัน มันก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ไม่ได้ ความที่บังคับบัญชาให้เป็นดั่งใจตนไม่ได้ จะให้สงบทุกวัน จะให้ไม่คิดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นธรรมชาติ ที่จะต้องพบเจออย่างนี้ แต่มันสำคัญที่ว่าการวางใจของเราต่างหาก เวลาพบเจอกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ พบเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเจอ เราวางใจได้ไหม คนเราที่ทุกข์ทุกวันนี้มีความทุกข์ ความเครียดความ อึดอัดบีบคั้นทางใจเพราะว่ามันวางใจไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ ฝึกฝึกลำบากฝึกยากเหมือนกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะการที่ จะวางใจให้มันเป็นปกติ ให้มันไม่ยินร้ายให้มันไม่ยินดีได้ให้มันเป็นปกติ มันเป็นสิ่งที่ยาก ยากมากแล้วก็ต้องใช้ กำลังความเพียรสูง ต้องใช้ความอดทนสูงมาก แต่ถ้าเกิดเราอยากจะพ้นจากความทุกข์เราอยากจะอยู่เหนืออารมณ์ ทั้งพอใจและไม่พอใจเราก็จะต้อง ฝึกฝนพยายามมีกลวิธี มีกลยุทธ์ในการที่จะปฏิบัติ ในการที่จะ ดำเนินชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ มันต้องหากลยุทธ์กลวิธีที่เหมาะสมกับตนเข้ากับตน แล้วมันถึงจะเห็นผล ฉะนั้นในวันนี้เราก็ พูดถึงเรื่องของ ถ้าเรายังมีการเกิดมาเราก็จะต้องพบเจอกับความทุกข์ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสถูกต้องทุกอย่าง เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิดเพี้ยน และทางออกของทุกข์ก็คือ เราก็จะต้องละตัณหาให้ได้ ตัณหาเนี่ยอยากได้ความอยากทั้งหลายเนี่ยอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากให้ไม่เป็นอย่างนั้นอยากให้ไม่เป็นอย่างนี้ คนที่ไม่ได้ฝึกกรรมฐาน เวลาเจออารมณ์ที่น่ายินดีน่าปรารถนาน่าพอใจมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขเกิดขึ้น ก็มีความติดใจเพลิดเพลินยินดียึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่น พอสิ่งนั้น ความสุข ลาภยศสรรเสริญสุขเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี เกิดความตกต่ำชิบหาย สูญเสียพลัดพราก ลาจาก ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์พิไรรำพัน เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะว่า แม้ว่าจะชีวิตชีวิตจะโชคดีมีสุขก็ตามแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงว่า ทุกสรรพสิ่งมัน มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงมันตั้งอยู่ไม่ได้ มันบังคับบัญชาให้เป็นดั่งใจตนไม่ได้เราก็จะเป็นทุกข์มากเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี หรือว่า ชีวิตมันพบเจอแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาพบเจอแต่เสื่อมลาภเสื่อมยศ มีนินทามีความทุกข์อย่างเงี้ย เมื่อเจอกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา แล้วจิตใจมีความ ไม่พอใจ มีความโกรธ มีความขุ่นเคือง มีความยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นทุกข์อีก เพราะฉะนั้นชีวิตของเราไม่ว่าจะเจอสภาพที่ น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ มันก็จะต้อง วางใจให้เป็นปกติให้ได้ มันอาจจะไม่สามารถวางใจได้แบบเป็นกลางปกติอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันตัวเอง เมื่อเรามีความหลง มีความยินดีมากเกินไป ก็จะต้องปรับใจให้มันมีความเป็นกลาง ผ่อนให้มันสมดุลขึ้น หรือเมื่อมันมีความยินร้ายมากเกินไป ก็จะต้องมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง แล้วก็หมั่นพิจารณาให้เห็นความจริงของสรรพสิ่งเหล่านี้ ว่าสรรพสิ่งเหล่านี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมัน มีความเกิดดับเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อหมดเหตุปัจจัยสิ่งนั้นก็หมดไป อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องคอยพิจารณาเอาไว้ ถ้าเราอยากจะพ้นจากความทุกข์ มันก็จะต้องทำให้ แจ้งในทิฏฐิก็คือความคิดความเห็นของตนเนี่ย ต้องทำทิฏฐิความความเห็นถูก เห็นสัจธรรมความเป็นจริงเนี่ยให้มัน ให้มันแจ้งให้จิตมันยอมรับ ฉะนั้นเมื่อ ชีวิตของคนเราเกิดมามันก็มีความทุกข์อยู่แล้ว เราก็ใช้ความทุกข์ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ ใช้ความทุกข์ของชีวิตที่เราพบเจออยู่แต่ละวันให้เราเกิดความตื่นขึ้น ที่เขาเรียกกันนะตื่นธรรม ตื่น จะได้ไม่หลง จะได้ไม่หลงไปยินดียินร้าย ถึงต่อให้หลงไปยินดียินร้าย ก็สามารถรู้ตัวแล้วก็กลับมาปรับใจตัวเองได้ สามารถเรียกสติกลับมาได้ บางคนหลงแล้วก็หลงไปเลยทั้งชีวิตนี้ หลับไหลมัวเมาอยู่อย่างนั้นตลอด แต่เมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถตื่นได้ ตื่นมาจากความหลงได้ แม้จะเป็นแค่ชั่วขณะ แค่บางเวลา แต่ถ้าเกิดเราฝึกต่อไปต่อเนื่องไป เราก็จะสามารถเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ตลอดกาลได้ คือ สามารถทำให้เป็นสมุจเฉทประหารก็คือประหารกิเลสประหารความยึดมั่นถือมั่น ประหารความยินดียินร้าย ได้อย่างถาวรสิ้นเชิงได้ ก็ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ด้วย ใจที่ไม่ทุกข์ได้ ต่อให้ จะต้องพบเจอกับ ร่างกายที่เป็นทุกข์ พบเจอกับสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้ดั่งใจไม่ไม่เป็นดั่งใจไม่สมความปรารถนา แต่ว่าจิตใจของเราก็ยังสามารถตั้งมั่นสงบดำรงอยู่ได้มั่นคงอยู่ได้ นี่ต่างหากเป็นสิ่งที่เรา ปรารถนาแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ได้ยากมาก เพราะว่ามันต้องเพียรที่จะเจริญสติอยู่ต่อเนื่อง แต่คิดอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดเราทำได้ มันจะมีความสุขขนาดไหน ถ้าเราทำได้มันจะมีความสุขขนาดไหน แต่ที่เราทุกข์มากก็เพราะว่าเรายังทำไม่ได้ จิตใจของเรามันยังหาความสงบ ไม่ได้มันยังมีความ กวัดแกว่งไปในทางยินดีบ้างยินร้ายบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้างโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง มันยังละไม่ได้มันยังสงบไม่ได้มันยังปล่อยวางไม่ได้มันยังมีความวิตกวิจารมีความยึดมั่นถือมั่น มันไม่สามารถวางได้มันก็เลยทำให้จิตใจของเราโดนบีบคั้น มีสภาพที่ไม่สบายใจเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่เราได้เกิดมามีร่างกายกับจิตใจมีขันธ์ห้า เนี่ยมันก็มีความทุกข์แบบนี้แหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ผิดมีความทุกข์แบบนี้ เมื่อ เมื่อเราได้มาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้ชี้ทางที่จะถ่ายถอนความทุกข์เหล่านี้ เรา ยังต้อง รับ ยังต้องพบเจอกับความทุกข์อย่างนี้อยู่แต่เราสามารถฝึกจิตใจ ฝึกจิตใจให้มันไม่ทุกข์ได้ ภายนอกเราไปบังคับไม่ได้แต่ภายในบังคับได้ เราไม่สามารถบังคับร่างกายของเราไม่ให้เจ็บป่วยได้แต่เราสามารถ พ้นทุกข์ทางจิตใจได้ทำจิตใจให้มันสงบได้ให้มันตั้งมั่นได้ เนี่ยวิธีของพระพุทธเจ้าประเสริฐที่สุด อยากจะพ้นทุกข์มันต้องมาที่ใจ ไปแก้ภายนอกไม่ได้ แก้ภายนอกก็ได้แค่ครั้งคราว มันมันหนีตลอดไปไม่ได้ไปที่ไหนแม้ก็จะต้องเจอกับความทุกข์ทุกข์ที่เป็น ทุกข์ ปัญหาอุปสรรคที่มาจากคนมาจากสถานที่มาจากอะไรต่างๆมากมาย หนีไปที่นั่นก็ต้องไปเจอที่นู่น หนีไปที่นู่นก็ต้องไปเจออีกที่หนึ่ง มันก็มีปัญหาแตกต่างกันไป แต่มันสำคัญ ใจของเรา จะไม่ให้มันกระเพื่อมได้ไหม จะไม่ให้มัน เป็นเดือดเป็นร้อนมากเกินไปได้ไหมมันมันสงบได้ไหม มันตั้งให้เป็นปกติได้ไหมเวลาเจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ต้อง ถ้าอยากจะพ้นทุกข์ก็ต้องตระหนักเอาก็ พยายามทำไว้ในใจ พยายาม ตั้งสติพยายามสู้กับตัวเอง แล้วสักวันหนึ่งเราก็จะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้